ทุกท่านนะครับผม 안녕하세요 여러분 นะครับผม มื้อนี้บ่าวบิวกะมาพบพี่พบน้องอีกแล้วครับผม บ่าวบิวบ่ได้อัดคลิปลง 2-3 มื้อแล้วมั้ง <laughs> ก็บ่แน่ใจนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 4 แล้ว น่าจะบ่ได้ลงคลิปอยู่ 3 มื้อแล้วมั้งครับ มื้อวานก็วันหยุดก็บ่ได้เฮ็ดหยัง <laughs> เล่นเกมนะครับผม มื้อนี้บ่าวบิวก็มีเรื่องสถานการณ์ในเกาหลีตอนนี้นะครับผม ก็มีเรื่องสะเทือนใจนะครับ แล้วก็เรื่องโควิดเนาะ แล้วก็อากาศในช่วงนี้นะครับผม ที่เป็นอุปสรรคในการทำงานมากๆ นะครับผม สำหรับผู้ที่สิมาเฮ็ดงานในเกาหลีนะครับผม ควรสิรู้ไว้นะครับผมว่ามาเฮ็ดงานในเกาหลีนี่ มันยากลำบากขนาดไหนนะครับผม บ่แม่นว่าเฮ็ดงานแล้วได้เงินหลายอย่างเดียวนะครับผม มันต้องเจอกับอุปสรรคอิหยังแหน่นะครับผม มื้อนี้บ่าวบิวก็สิมาเว้าสู่ฟังนะครับผม สำหรับ <coughs> ปีใหม่นี้ก็บ่าวบิวก็ยังบ่ทันได้อวยพรให้ผู้ใดเลย ก็มื้อนี้บ่าวบิวก็ขอโอกาสมื้อนี้อวยพรให้พี่น้องทุกคนนะครับผม มื้อนี้ก็ขอให้เจอแต่ความสำเร็จ เจอแต่ความสุข สิ่งดีๆ เข้ามาในตัวนะครับผม ร่ำรวยเงินทองนะครับผม ในปีใหม่นี้เนาะ โอเคครับผม บ่าวบิวก็สิมาเว้า <coughs> เรื่องที่สิเข้ามาเฮ็ดงานในเกาหลีนะครับผม ว่าการที่สิเข้ามาเฮ็ดงานในเกาหลีนี่ ต้องเตรียมตัว เตรียมร่างกายให้ดีนำนะครับผม ตรวจสอบสภาพแวดล้อม สภาพอากาศอยู่ในเกาหลีนำนะครับผม เพราะว่าอากาศอยู่ในเกาหลีนี่ มันสิค่อนข้างสิแตกต่างจากไทยเฮานะครับผม ของไทยเฮากับเกาหลีนี่สิแตกต่างกันมากๆ เลย ถึงฤดูร้อนก็ร้อน แต่ว่าบ่ร้อนเท่าไทยเฮาดอกครับผม แต่ว่าส่วนมากนะ ถ้าคนเฮ็ดงานอยู่กลางแจ้งน่ะ สิค่อนข้างที่จะลำบากนะครับ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยสิได้รับผลกระทบอย่างหนักนะครับผม เพราะว่าหน้าหนาวของเกาหลีเนี่ยครับผม มันเริ่มตั้งแต่พฤศจิกา ธันวานะครับผม แล้วก็หนาว หนาวมากๆ จนถึงติดลบถึง 20 นะครับผม แต่ว่าตั้งแต่บ่าวบิวมาสัมผัสนี่ ถึงมื้อนี้นี่สิอยู่ที่ประมาณ 17 องศานะครับผม -17 องศานะครับผม ช่วงนี้จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับผม หิมะก็ตกมารอบที่ 2 แล้ว แต่ว่าที่อื่นก็ตกเรื่อยๆ นะครับผม ถ้าบ่าวบิวอยู่เทิงยอดภูเนาะ เทิงยอดภูแล้วอยู่ตรงนี้มันก็สิค่อนข้างสิลมแฮงนะครับผม แล้วก็หนาวแฮงนะครับผม แต่ว่าช่วงกลางวันก็ค่อนข้างที่สิอากาศก็ต่ำลงจักหน่อย อากาศบ่แม่นต่ำลงนี่ สูงขึ้น สูงขึ้น เพราะว่ามันร้อนขึ้นเนาะ เพราะว่าอยู่เทิงภูเนี่ย ถึงมันสิอากาศหนาว แล้วก็หิมะมันก็บ่ค่อยมีปานใด เพราะว่าลมมันแฮง ลมมันพัดไป ส่วนอยู่ทางลุ่มๆ อะ ทางต่ำๆ นะครับ หิมะมัน ถ้ามันตกแล้วมันสิอยู่ปกตินะครับ เพราะว่าอากาศมันยังเย็น เย็นแล้วก็อุณหภูมิมันได้อยู่ มันเลยบ่เฮ็ดให้หิมะละลายนะครับผม ส่วนที่หม่องบ่าวบิวอยู่นี่ ลมมันพัด ลมมันพัดหิมะมันไปนะครับผม หิมะมันกระจายกันออกนะครับผม บ่ได้จับกลุ่มคือจั่งอยู่ใต้ แบบว่าพื้นลุ่มนะครับผม ส่วนน้ำอยู่ในถังก็บ่ต้องเป็นห่วงครับพี่น้อง แบบว่าแข็ง แข็งมากๆ อะ แข็งจนแบบว่า มันแบบหนา หนาเป็นศอกนะครับผม บ่ว่ามันคืบ ยังว่าคืบนี่ไป ยังว่าหน่อยนะครับผม ต้องว่าเป็นศอกนะครับผม ศอกเฮานี่แหละครับผม ศอกเนี่ย ความหนานะครับผม คนสามารถขึ้นไปยืนอยู่เทิงน้ำได้นะครับผม คลองน้ำหรือแม่น้ำเนี่ยครับผม คนสามารถเข้าไปยืนได้นะครับผม นี่แหละครับ คือความหนาว ความทรหดของอากาศในช่วงหน้าหนาวของเกาหลีนะครับ ค่อนข้างที่แบบโหดมากๆ ครับ อากาศสุดโหดนะครับผม <coughs> แรงงานไทยเฮานี่แบบว่าป่วยนะครับผม หลายต่อหลายเคสแล้ว หลายต่อหลายคนแล้ว ถึงขั้นกับเสียชีวิตนะครับผม ก็มีนะครับผม แบบว่าบ่าวบิวก็เห็นมาหลาย หลายต่อหลายเคสละ แต่ว่าบ่าวบิวก็แค่ได้เข้าไปคอมเมนต์ ได้เข้าไปอันนี้บอกนะครับผมว่า หายไวๆ นะ อิหยังจั่งซี้นะครับผม หรือโอนเงินไปซ่อยจั่งซี้นะครับผม ก็สิมีการเปิดบริจาคกันนำอิหยังจั่งซี้นะครับผม แต่บ่าวบิวก็ <coughs> มันก็บ่ได้รู้สึกแบบว่าอิหยังขนาดนั้นนะครับผม พอแต่มาเจอแบบคนที่แบบเรารู้จักจั่งซี้นะ <coughs> โอ้ย <coughs> ไอแล้วพี่น้อง อากาศก็ช่วงนี้มันก็หนาวเนาะ <laughs> พอแต่มาพ้อคนที่รู้จักจั่งซี้นะ แบบว่ามันรู้สึกหดหู่แหมพี่น้อง หดหู่มากมากเลย การที่เราแบบ เราบ่คาดคิดว่าคนที่เรารู้จักหรือคน แบบคนค่อนข้างที่แบบว่า รู้สึกเหมือนใกล้ตัวมากมากเลยอะครับ ก็เลยแบบว่าเรารู้สึกแบบหดหู่มากมาก ขนาดว่าเราบ่เคยเห็นหน้ากัน เรายังรู้สึกว่าเสียใจ เสียความรู้สึกนำเขานะครับผม เคสนี้ก็เป็นญาติทางของเมียบ่าวบิวนะครับผม ก็เกิดเส้นเลือดแตกนะครับผม ในสมองนะครับผม ตอนนี้ก็พิการ บ่แม่นพิการเดะ แบบว่าซีกขวานี่ขยับบ่ได้นะครับผม แต่ก็รู้สึกตัวอยู่นะครับผม แต่ก็ขยับบ่ได้เนาะ ก็บ่รู้ว่ามันสิมีแนวโน้มไปทางใดนะครับผม ก็บ่าวบิวก็ภาวนาให้มันดีขึ้น ดีวันดีคืนนะครับผม เดี๋ยวนี้ก็ได้ <coughs> ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับผม ก็ตอนนี้ก็อยู่นอนพักฟื้นในโรงพยาบาลนะครับ ยังเฝ้าระวังอยู่ว่าอาการสิเป็นจั่งใดนะครับผม ขอให้เลือดอยู่ในสมองเนี่ย ลิ่มเลือดในสมองนี่มันค่อยๆ สลายไปนะครับผม เพราะว่าค่อนข้างที่จะแบบว่าค่าใช้จ่ายอยู่ในอัน ขอบริจาคนะครับผม ขอบริจาค สวัสดีครับพี่เคน สวัสดีครับ สบายดีครับผม สวัสดีปีใหม่พี่ สบายดีบ่ครับ <coughs> แล้วก็บ่าวบิวก็มาเว้าเรื่องไอ้คนป่วยนะครับผม เคสแรงงานไทยในเกาหลีนะครับผม ป่วยนะครับผม เจ็บไข้ได้ป่วยได้เข้าโรงพยาบาลเนาะ ก็เป็นคนใกล้ตัวนะครับผม ก็รู้สึกหดหู่เนาะ ก็เลยมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับผมว่าการมาทำงานในเกาหลีมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะครับผม เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ในเกาหลีนี่ค่อนข้างที่สิโหดมากๆ นะครับผม แล้วก็เฮ็ดให้แรงงานเราป่วย แล้วก็ถึงกับเข้าโรงพยาบาลนะครับผม ส่วนพี่ที่เข้าโรงพยาบาลนี่ก็ ตอนนี้ก็เฝ้าระวังอยู่นะครับผม ยังบ่ทันได้อันนี้ปานใดนะครับผม อาการยังบ่ เรื่อยๆ นะครับผม เนาะ แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เปิดบริจาคไปในกลุ่มแล้วนะครับผม ทางบ่าวบิวก็ได้โอนไปซอยในจำนวนหนึ่งเนาะ ก็ซอยเท่าที่ซอยได้แหละครับผม ว่ามันค่อนข้างที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่สูงนะครับผม ขอบคุณครับพี่เคน ขอบคุณมากๆครับผม พี่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับผม ทางนี้ก็พยายามดูแลเจ้าของนำคือกันครับ เพราะว่าอากาศมันหนาวมากๆ เวลามันหนาวมากๆเนี่ยครับผม มันสิรู้สึกได้เลยว่าหัวเราเนี่ย มันปวด มันจี๊ด มันปวดเข้าไปในแบบสมองเราเนี่ยครับ มันปวดแบบนี้เลย ทีนี้มันรู้สึกว่ามันแบบว่า มันสิมุบมุบ ปวดแบบปุ๊บปุ๊บ แบบความรู้สึกแบบว่า มันสิเต้นพร้อมกับหัวใจเราพอดีนะครับผม มันเต้นแบบตุ๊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 บนะครับผม <coughs> ใช่ครับพี่เคน โรคโควิดตอนนี้ในเกาหลีนะครับผม เพิ่มมากกว่าไทยอีกครับผม ระบาดหนักขนาด แล้วก็ไข้หวัดนกก็มีนะครับผม นอกจากที่โควิดระบาดหนักครับ เฮ็ดงานก็เมื่อย เฮ็ดงานนี่บ่ค่อยเมื่อยปานใดครับ แต่ว่าเฮ็ดงานนี่ค่อนข้างที่สิยากลำบากนะครับผม เนื่องจากอากาศมันหนาวมากๆเลย ปลายมือเราเนี่ยชา ปลายมือปลายเท้าเรานี่ชามากๆ แบบว่าขนาดใส่ถุงมือสองชั้น ถุงเท้าสองชั้น ก็ยังแบบเจ็บปวดมากๆเลยอะ มื้อนั้นบ่าวบิวแบบน้ำตาแทบสิไหลอะครับพี่น้อง น้ำตาแทบสิไหลเลย เพราะว่ามื้อนั้นไปกวาดหิมะ ไปกวาดถนนนะครับผม มื้อนั้นสิได้ขายหมูนะครับ ก็เลยต้องกวาดหิมะ ทีนี้ไปกวาด กวาด กวาดไปกวาดไป ตอนแรกๆ 10 นาที 20 นาทีอะ ยังบ่ทันรู้สึกอิหยังนะครับผม ใส่บูทใส่หยัง ใส่ชุดแบบเต็มไปเลย แต่ว่าบูทบ่าวบิวน่ะเป็นบูทธรรมดา มันบ่แม่นบูทขนนะครับผม ถ้าเป็นบูทกันหนาวเนี่ย สิมีขนทางในนะครับผม แต่ว่าของบ่าวบิวบ่มีนะครับผม บ่าวบิวก็เลยไปทำงานข้างล่างนำซาหญิงนิ่มนะครับผม ซาหญิงนิ่มก็ให้ไปกวาดถนนซอยเนาะ บ่าวบิวก็ไปกวาด กวาดได้ประมาณ 10-20 นาทีนะครับผม รู้สึกแล้วแบบปวด ปวดปลายนิ้ว ปวดมากๆเลย ปวดปลายนิ้ว ปวดปลายเท้าอะ จนน้ำตาสิไหลนะครับพี่น้อง มันแบบว่า ป๊าด มาเฮ็ดงานเกาหลีนี่มันทรมานขนาดนะครับผม รู้สึกเลยว่าแบบ เบิดปีนี้กูสิกลับบ้านแท้ๆ สิ้นปีนี้กูสิกลับบ้านแท้ๆ ได้เงินตามกำหนดเลย กูสิกลับบ้านแท้ๆ คือความคิดบ่าวบิวสิเป็นจั่งซั้นเลย คือบ่ซั้นก็สิออกจากตรงนี้ แบบว่ามันบ่ไหวแท้ ไปกวาดถนนนะครับผม เหตุผลที่ต้องกวาดถนนติ เพราะว่ามื้อนั้นสิได้ขายหมู สิได้ขายหมู ทีนี้มันต้องใช้ถนน ทีนี้หิมะมันตก มันเฮ็ดให้ถนนลื่น เราต้องกวาดหิมะ กวาดหิมะออกแล้วข้างล่างอะมันเป็นน้ำแข็ง เราต้องใช้โซดาไฟราดไปอีก เฮ็ดให้น้ำแข็งมันละลาย เพื่อสิให้รถมันแล่นขึ้นได้ เพราะว่าเหตุผลที่ใช้แบบนี้ เพราะว่าบ่าวบิวอะอยู่เทิงยอดภู ฟาร์มบ่าวบิวเทิงยอดภู รถมันสิขึ้นเขามานะครับ แล้วล้อรถทีนี้ ล้อรถ บ่าวบิว <laughs> อะไรนะครับผม ดีนะที่ฮ่องกงไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ อ๋อ พี่เคนอยู่ฮ่องกงบ่ พี่เคนอยู่ฮ่องกง เอ้า พี่ ที่ฮ่องกงก็ระบาดหนักใช่ไหมครับพี่ ฮ่องกงก็จีนไหม แต่ว่ามันก็เป็นอีกโซนหนึ่งเนาะ เป็นของจีนอยู่ไหม ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ <coughs> เอา พูดต่อ สวัสดีครับ สร้างฝันแรงงานไทยนะครับผม สร้างฝันแรงงานไทยชื่ออะไรเนาะ นะครับ <coughs> ทีนี้ เหตุผลที่ต้องกวาดถนนออกเนาะ เพราะว่าถนนมันลื่นนะครับผม เพราะว่าถ้ารถไปเหยียบใส่น้ำแข็งเนี่ย มันสิปัดไปเลย มันสิปัดแบบว่ามันสิควบคุมรถบ่ได้นะครับผม บ่าวบิวสัมผัสมากับตัวเลยครับผม มื้อนั้นบ่าวบิวไปให้อาหารหมูนะครับผม ต้องขับรถเพื่อจะไปบรรทุกอาหารไปนำนะครับผม เพื่อที่เอาอาหารมาให้อีกโรงหนึ่งนะครับผม บ่าวบิวก็ขับรถไป ขับรถไป แต่ด้วยความที่บ่าวบิวบ่รู้ว่า การที่รถเราไปเหยียบใส่น้ำแข็งแล้วมันสิลื่นแบบว่าควบคุมบ่อยู่นะครับผม มื้อนั้นบ่าวบิวขับไปปุ๊บ กำลังสิโค้ง พอแต่แค่หักพวงมาลัยโค้งซื่อๆ นะครับผม มันบ่โค้งทีนี้มันตรง มันแถลงไป มันแถลงไป ตำกับฮั้ว ฮั้วที่อันนั้น เถ้าแก่อ้อมไว้ไหมครับผม ถ้าบ่ติดฮั้วนะครับผม ตกภูแท้ๆ ครับพี่น้อง ตกภูแท้ๆ ถ้าบ่ติดฮั้วนะ บ่าวบิวก็เลยแบบ บ่ได้แล้ว บ่ได้แล้ว ก็เลยต้องแล่นมาบอกเขาเจ้าอยู่เทิงๆ เพราะว่ามันมีรถอาหารไปส่งพอดี ถ้าบ่เกิดเคสของบ่าวบิวนะครับผม รถส่งอาหารนี่ต้องถูกแน่ๆ เลย เพราะว่ารถไปส่งอาหารนั่น รถไปส่งอาหารหมูนั่นประมาณ น้ำหนักมันสิอยู่ มันได้ประมาณสี่แท่ง สี่แท่งอยู่ประมาณสัก 3 4 12 12 ตัน อาหารน่ะ 12 ตันนะครับผม แต่มันลงไปแล้ว 3 ตัน มันสิเหลืออยู่ประมาณเก้า เป็น คนขับก็เป็นชาวเกาหลีนะครับผม แต่เว้ากันบ่ค่อยรู้เรื่องดอก ก็บอกว่า 밑에 얼마나요 ก็ว่าจั่งซี้ ก็เว้าตามที่เราเข้าใจนะครับผม ก็บ่าวบิวก็บ่ได้รู้จักภาษาหลายนะครับ แต่ว่าเราก็สนทนากันในจุดที่เราเข้าใจเอาแล้วกัน <laughs> บ่แม่นคุยอย่างเดียวนะครับ มันต้องใช้มือใช้หยังจินตนาการไปนำนะครับผม คุยกับเกาหลีนะครับ ก็เราก็รู้จักศัพท์นิดๆ หน่อยๆ เราก็คุยไปนะครับผม ขอแต่อย่าอายคุยครับ ได้แท้ <coughs> นี่แหละครับผม คือการที่เราต้องกวาดถนนกวาดอิหยัง คือความที่เราเฮ็ดงานในเกาหลีนะครับ มันค่อนข้างที่สิยากลำบากนะครับผม ดีอยู่ที่บ่าวบิวเฮ็ดงานในฟาร์มนะครับผม แต่ว่าก็ลำบากในจุดหนึ่ง แต่ว่าก็บ่ลำบากเท่างานอาร์ไบต์ งานอาร์ไบต์เขานี่สิอยู่กลางแจ้งนะครับผม คือช่วงหน้าหนาวเนี่ย เขาเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดงานเลยครับ เขาเจ้าสิบ่ได้เฮ็ดงานเลย เขาเจ้าสิย้ายจากงานจุดนี้ไปเข้างานในฮ่ม ถ้ามีอาร์ไบต์ในฮ่ม แบบว่าอาร์ไบต์โรงงาน หรือฟาร์มจั่งซี้นะครับ เขาเจ้าสิย้ายออกไป ย้ายจากจุดอาร์ไบต์ บ่ซั้นก็หยุดพักไปเลย หยุดพักจนหิมะสิเซา จนงานสิมีนะครับผม ส่วนมากหมู่บ่าวบิวก็เฮ็ดงานอาร์ไบต์นะครับผม ช่วงหิมะตกหรือเป็นน้ำแข็งเนี่ยครับผม หมู่บ่าวบิวสิหยุด หยุดเฮ็ดงานเลย 3 เดือน บ่าวบิวเลยว่า มึงอยู่ได้จั่งใด เอ้า ก็อยู่ได้ล่ะจารย์ เพราะว่ารายได้เขาเนี่ย 80,000 90,000 วอนอย่างต่ำนะครับผม 80,000 90,000 วอนอย่างต่ำ ผู้ชายหนึ่งคนนะครับ ต่อวัน 80,000 90,000 คิด ตอนนี้มันขึ้นไปฮอดแสน 110,000 แล้ว 110,000 วอนนะครับผม 110,000 120,000 130,000 นะครับผม แล้วแต่งานนะครับผม แต่ว่าอย่างต่ำน่ะ 90,000 90,000 น่ะผู้ชายนะครับผม ถ้าตีไปเฮ็ดงานบ่หยุดนะครับผม 30 วัน 9 2 8 ก็ 37 2,700,000 นะครับผม คนเดียวนะครับผม มันได้หลายขนาดนะครับผม ได้หลายมากๆ เลย ถ้าเฮ็ดงานอาร์ไบต์นะครับผม นี่แหละครับ เหตุผลที่หมู่บ่าวบิวหยุด แต่เก่านี่ครับ แต่เก่านี่บ่าวบิวเฮ็ดงานใหม่ๆ นี่ สองคนผัวเมียได้แค่ 2 ล้าน 5 เด้ ตอนนี้มา 3 ล้านแล้ว 2 ล้าน 5 นี่ ถ้าแบ่งกันได้แค่ล้าน ล้าน 2 ได้เท่านั้นหนึ่งต่อเดือนนะครับผม แต่ว่าหมู่บ่าวบิวไปเฮ็ดงานอาร์ไบต์เนี่ย ได้ตั้ง 2 ล้าน 7 มันแบบได้หลายกว่าสองคนอีกนะครับผม ทีนี้แต่ละเดือนแต่ละเดือนนะ มันเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ มันบ่หยุดแหมครับผมพี่น้อง มันบ่หยุดเด้ มันเฮ็ดงานไปเลย 30 มื้อ เดือนหนึ่ง มันเฮ็ดงานจนฮอดหน้าหนาวอะครับ ผมก็งึดมันคือกัน มันบ่หยุดบ่นี่ มันเฮ็ดได้จั่งใด หั้นเดะ มันก็ว่า เออ กูก็มีมื้อหยุดอยู่ หั้นว่า แต่ว่าบ่อยากสิหยุดปานใดดอก มันได้เงินหลาย หั้นว่า เอาโลด สู หั้นดอกว่า แต่ว่ามันเจออย่างหนึ่งนะครับผม เจออย่างหนึ่งคือผลกระทบกับร่างกายมันเองนะครับผม เลือดกำเดาไหลนะครับผม เลือดกำเดาไหล ไหลออกจมูก อยู่ดีๆ ก็ไหลนะครับ ร้อนหลายก็ไหล เย็นหลายก็ไหลนะครับผม หมู่ผมตอนนี้อยู่ภาคเหนือนะครับผม อยู่ภาคเหนือ เฮ็ดงานอาร์ไบต์ บอกมาเฮ็ดงานนำก็บ่มานะครับผม ว่าอยู่นั่นได้เงินหลายแล้วบ่อยากย้าย ว่า เคยย้ายแล้ว ย้ายแล้วถูกเถ้าแก่ ถูกเขาตั๋วไป เลยบ่อยากย้าย ว่า ก็ เออ เฮ็ดโลดซั้นนะ ตอนนี้มันก็พักแล้วครับ พัก 3 เดือน พักจนหิมะเซาตกพู้นล่ะครับผม เพราะว่าถ้าปีใหม่นี่ ปีใหม่นี่ มกรา ยังบ่ทันได้หนาวสุดขีดปานใด ยังสิมีหนักกว่านี้อีกครับ กุมภา มีนา พฤศจิกา พฤศจิกานี่มันยังได้เฮ็ดงานอยู่ ธันวา มกรา ธันวา มกรา มีนา เอ้ย กุมภา มีนา โอ้ น่าสิอยู่ประมาณ 3-4 เดือนเนี่ย ที่มันหยุดนะครับผม เพราะว่าปีนี้หนาวกว่าปีกายนะครับผม ปีนี้หนาวกว่าปีกาย ปีกายนี่บ่ค่อยหนาวปานนี้นะครับผม บ่าวบิวมายังฝนตกอยู่เลยนะครับผม เพราะว่าปีนี้ -17 องศา แบบแทบจะฮ้องไห้นะครับพี่น้อง ลงไปเฮ็ดงานยามมื้อเช้านี่แบบว่า บ่าวบิวเนาะ คุมบ่าวบิวให้ใส่ถุงเท้าสองคู่นะ บ่าวบิวก็เลยต้องใส่นะครับผม เพราะว่าใส่คู่เดียวไปแล้วเย็น แล้วมาจ่มให้เขาฟังนะครับผม สมน้ำหน้าเพิ่นว่า <laughs> สมน้ำหน้าบ่าวบิวเนาะ โอ้ บ่าวบิวก็เลยว่า โอ๊ย คันบ่เป็นหยังดอกซั้นน่ะดอกอะ ก็เลยใส่ สุดท้ายก็ต้องใส่สองคู่นะครับผม แต่ปานนั้นยังบ่ไหวอยู่ครับ ต้องเจออันนี้ แม่นบ่ <laughs> หนาวกว่าทุกปีเลยครับผม หนาวกว่าทุกปีครับ บ่าวบิวก็บ่แม่นว่าหนาวกว่าทุกปี หนาวกว่าปีกาย <laughs> บ่าวบิวเพิ่งมาปีนี้ปี 2 นะครับผม เข้าปี 2 นะครับ <coughs> แต่ว่าพอแต่เฮ็ดงานไปสักพักหนึ่งอะ บ่าวบิวเจ็บปลายมือ เจ็บปลายเท้าปลายมือแรงเนาะ บ่าวบิวแล่นเข้าไปคอกหมูน้อย คอกหมูน้อยมันสิมีไฟอันนี้นะครับผม ไฟให้ความร้อนนะครับผม บ่าวบิวก็เอามือไปขาง เอาเท้าไปขาง เอาตีนไปขางเนาะ มันค่อยสิอยู่ได้นะครับผม เฮ็ดงานนี่ เพราะว่ารถมันแล่นบ่ได้แล้ว รถมันแล่นบ่ได้แล้ว ทีนี้บ่าวบิวต้องแบกเอาบัดนี้ แบกอาหารเอานะครับผม ประมาณสัก 200 เมตรนะครับผม แบกอาหาร อาหารก็ประมาณสัก 30 โล 30 โล 30 โล 15 ถุงนะครับผม 30 โล 15 ถุง อันนี้คือจุดเดียว ยังบ่นับอีกจุดอื่นนะครับผม อย่างต่ำ กับบ่าวบิวก็ถือว่าออกกำลังกายไปนำนะครับผม บ่าวบิวก็คิดส่ำนั้น ก็บ่ได้อิหยังหลายนะครับผม คิดว่าออกกำลังกาย เฮ็ดให้ร่างกายอบอุ่น แต่มันบ่อุ่นจักเทื่อนะครับผม ญ้อนว่ายามมื้อเช้ามันลบ 17 องศา -10 อย่างน้อยๆ -10 องศาครับ -10 องศา <coughs> พี่คนสร้างฝัน คนสร้างฝันแรงงานไทย ชื่อหยังน้อครับ ชื่อเล่นชื่อหยังน้อครับผม เฮ็ดงานอยู่ไสน้อครับ เฮ็ดงานอยู่ไสน้อ เป็นจั่งใดครับ ทางพู้นหนาวคักบ่ <coughs> หนักอยู่ หนัก หนักอยู่ครับติ แต่ว่านอกจากสิอากาศหนาวแล้วนะครับผม ความโหดของอากาศแล้ว เดี๋ยวบ่าวบิวสิเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเยี่ยมชมนะครับพี่อุ้มเนาะ แล้วก็มีพี่เคน พี่เคนเนี่ยครับผม ก็ช่องพี่เคนก็ฝากไปรับไปชมนำนะครับ พี่อุ้ม <coughs> แล้วก็นอกจากสิความทรหด ความโหดของอากาศแล้วเนาะ เราก็มีหยังอีก ช่วงนี้โควิดระบาดหนัก แม่นบ่ โควิดระบาดหนัก ว่าแม่นไทยนี่แล้ว เกาหลีแฮ่งหนัก แม่นบ่พี่อุ้ม เกาหลีนี่สุดยอด โอ้ย ขึ้นรายวัน แต่ว่าบ่าวบิวบ่ได้เข้าไปเบิ่งว่าละ อันนี้มันเท่าใด โควิดมันเท่าใดบ่รู้ ล่าสุด 112 คน 112 คนผู้ติดเชื้อ อันนี้เป็นคนไทยนะครับ คนไทย อ๋อ พี่อุ้มอยู่อินชอนบ่ โอ้ย อินชอนน่ะเป็นตาม่วนแท้ อยู่เหนือเนาะ เว้ย แอดเฟซมาคุยกันเด้อพี่ แอดเฟซมาคุยกัน <laughs> อาทิตย์ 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 แก้วดอนดุกนะครับผม ชื่อเฟซ เดี๋ยวบ่าวบิวสิอันนี้ไปให้เนาะ <coughs> แอดเฟซมาคุยกันพี่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดามหลิน สวัสดีครับ ไทย จั่งใดก็มา เข้ามาคุยกันพี่ นอกจากสิ เอามาต่อเฮา นอกจากสิโควิดนะครับผม โควิด แล้วก็ยังมีไอ้ไข้หวัดนกอีกนะครับผม ไข้หวัดนกอีก โอ้ มันก็ค่อนข้างที่สินี่นะครับผม หลาย บ่าวบิวก็บ่ค่อยออกไปไสนะครับ อยู่แต่ห้องอย่างเดียว เฮ็ดแต่งานอย่างเดียวนะครับผม
D램 편에서
ว่า ครับ อ๋อ พี่หลินมาแล้วนะ พี่หลิน อ๋อ ตอนนี้พี่หลินอยู่เชียงใหม่แล้วครับ ไปเที่ยวเชียงใหม่แล้วครับ <laughs> โอเคครับ พี่อุ้ม เดี๋ยวผมแอดไปครับ เดี๋ยวผมแอดไป พี่เคนบอกว่าสร้างฝันดูแลตัวเองด้วยละครับ นะ ครับ จั่งใดก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับผม บ่ว่าสิอยู่ฮ่องกง บ่ว่าสิอยู่ไทย หรืออยู่เกาหลีเองนะครับผม อ่ะ จั่งใดก็ถึงนี่ละ บ่าวบิวก็คือสิขอตัวนอนแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวบิวก็มานี่แล้ว มาคุยกับพี่กับน้อง บ่าวบิวบ่ค่อยได้ตัดคลิปนะครับผมช่วงนี้ บ่าวบิวบ่ค่อยได้ตัดคลิป บ่าวบิวก็อาศัยไลฟ์สดคุยกับพี่น้องเอานะครับผม คุยกับเพื่อนๆเอาเนาะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ตัดคลิปบ่ได้หยังก็อย่าลืมกันนะครับผม ก็ขอขอบคุณพี่หลินนะครับผม ขอบคุณพี่หลิน ขอบคุณพี่เคน ขอบคุณพี่อุ้มนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังบ่าวบิวจนถึง ณ ตอนนี้นะครับผม บ่าวบิวก็มาเว้าสู่ฟังเรื่องประสบการณ์ในการเฮ็ดงาน แล้วก็ความยากลำบากในตอนนี้เนาะ มันค่อนข้างที่ยากลำบากนะครับผม จั่งใดบ่าวบิวก็สิ เดี๋ยวบ่าวบิวสิกลับไปเยี่ยมไปชมเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมเนาะ เดี๋ยวจั่งใดบ่าวบิวก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับผม มื้ออื่นเช้าขายหมูครับผม ดูแลสุขภาพเจ้าของนำนะครับผม <laughs> ครับ ครับ ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณมากๆ ดูแลสุขภาพเจ้าของนำครับพี่หลิน ไปเชียงใหม่ก็ใส่แมสใส่หยัง ดูแลเจ้าของนำครับ พี่อุ้มก็ดูแลเจ้าของนำ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆ ดูแลเจ้าของนะครับผม โควิดก็หลายเนาะ โควิดก็ย้าน คนอยู่บ้านก็อยากเมือกอดเนาะ บัดนี้ พี่เคนก็ดูแลสุขภาพนำครับ ระวังโควิด จั่งใดบ่าวบิวขอตัวพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ดูแลสุขภาพนำ ขอบคุณครับ อายุมั่นขวัญยืน ทุกผู้ทุกคน ร่ำๆรวยๆ ครับ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย